คลิปนี้มาส่องเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับเต้าลิสกันอีกแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะเกี่ยวกับสถิติเพลงนิดหนึ่งนะคะ ล่าสุดค่ะอัลบั้ม Alter Ego ของน้องลิซ่ากลับมาขึ้นอันดับที่หนึ่ง Weekly Top Album Chart Thailand เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก แล้วค่ะเรียกได้ว่าเลิศมากๆ ฝาก stream กันเยอะๆ แล้วก็มาฟังเพลงของน้องลิซ่ากันเยอะๆนะคะทุกคน นอกจากนี้ค่ะยังมีการรายงานจาก Headline Planet ค่ะ บอกว่า short film ของน้องลิซ่าสำหรับเพลง Dream พุ่งทะยานขึ้นสู่อันดับที่ สิบ ของชาร์ตมิวสิกวิดีโอ YouTube ทั่วโลก หลังจากติดตามมาครบหนึ่งสัปดาห์เต็ม ยินดีกับเต้าลิสด้วยนะ ก็ฝากทุกคนมาฟังเพลง Dream ของเต้าลิสกันเยอะๆนะคะ ฟังแล้วเศร้าอีกค่ะ แต่ว่าก็เป็นผลงานที่น้องลิซ่าตั้งใจมากๆเลยนะ ต่อมาค่ะ ล่าสุดค่ะทุกคนได้เห็นพี่เคนทาโร่ไปออกงานค่ะ ขออนุญาตเมาส์นิดนึงอันนี้ไม่เกี่ยวกับน้องลิซ่านะคะ แต่ว่าก็ร่วมงานกับ Dream ซึ่ง Dream ก็ยังดำเนินต่อไปแม่ๆแฟนคลับก็ยังคงหวีดกันเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ฟังกันอย่างต่อเนื่องเลย คุณพี่เขาออกงานล่าสุดคือหล่อแล้วเอาการมากลุคผมทองนะคะ เข้ากับใบหน้าสันกรามที่หน้าถังดังคมมากค่ะพี่เคนทาโร่แม่แม่แฟนคลับน้องลิซ่าก็เห็นหวีดกันอยู่นะ แล้วก็พูดถึงความที่สุดของที่สุดนะคะเพื่อนๆอันนี้แม่แม่จริงเขาสรุปให้ได้ฟังกันค่ะ ขออนุญาตนำข้อมูลมาจากบ้านแอควันวันกันอีกแล้วนะคะเรียกได้ว่าอวยลูกสาวฉ่ำมากและก็เหนียวแน่นสุดๆไปเลย โดยล่าสุดค่ะพูดถึงเพจนะคะ ได้ออกมารีวิวเพลงและก็บ้านจีนนะคะ ห้าแปด มีการลงเกี่ยวกับ stage แรกของทัวร์ Deadline ของ BLACKPINK จบลงค่ะ ซึ่งก็ทำให้ได้เห็นว่าน้องลิซ่ากลายเป็นสมาชิกที่มีการกล่าวถึงและก็กดไลค์มากที่สุดบน TikTok และก็ Instagram อีกด้วย อีกทั้งน้องลิซ่ายังกลายเป็นสมาชิกที่มีการค้นหาใน Google มากที่สุดทั่วโลกสหรัฐอเมริกาและก็สหราชอาณาจักรจ้า แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นสมาชิกที่มีการกล่าวถึงมากที่สุดบนเวยป๋อนะคะแล้วก็ติดเทรนด์มากที่สุดอีกด้วย แล้วก็ยังเป็นสมาชิกที่มีอิทธิพลมากที่สุดบน Instagram ทั่วโลกและสหรัฐอเมริกา เรียกได้ว่าลิซ่าตอนนี้เข้าไป shutdown ครองพื้นที่หัวใจแม่ๆทั่วโลกกันไปเลยเลยค่ะ ใช่ เวลาที่น้องลิซ่ามีงานนี่ก็จะติดเทรนด์ตลอดนะคะ อันนี้ก็ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่ามันคือเรื่องจริง เพราะว่าได้เห็นผ่านตาเสมอๆเลยยินดีกับเต้าลิสด้วยนะแม่จีนคือไม่ทิ้งไปไหนจริงๆนะคะ แล้วก็อวยลูกสาวฉ่ำๆตลอดเลย พูดถึงสื่ออวยน้องลิซ่าแล้วนะคะ พูดถึง บี บี ซี News กันอีกด้วยค่ะ ล่าสุดค่ะ บี บี ซี News เขาได้กล่าวถึงน้องลิซ่าและอิทธิพลของน้องนะคะ ต่อความนิยมของลาบูบูอ่าถ้าสื่อไม่ขิงเราก็จะไม่เมาส์ไปเองนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าเออมนงมโนเพิ่นวะโดยล่าสุดค่ะ บี บี ซี News เขาได้กล่าวถึงน้องลิซ่าและอิทธิพลของน้องต่อความนิยมของลาบูบูและก็บอกว่าความนิยมของลาบูบูพุ่งสูงในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ เมื่อลิซ่าซูเปอร์สตาร์เคป๊อปสัญชาติไทย เริ่มโพสต์ภาพถ่ายคู่กับตุ๊กตาลาบูบูหลากหลายแบบลงบนอินสตาแกรมค่ะ แบบนี้พอจะฟันธงยืนยันได้ปะคะว่า อันนี้แม่แม่แฟนคลับไม่ได้คิดไปเองเลยนะ แต่ว่าสื่อเขาฟันให้เราเลยนะคะว่าความนิยมลาบูบูเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นในเดือนเมษาหลังจากซูเปอร์สตาร์เคป๊อปคนนี้นะจ๊ะสัญชาติไทยเริ่มโพสต์ภาพถ่ายคู่กับตุ๊กตาลาบูบูว่าอย่างนั้นแบบหลากหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ที่น้องลิซ่าโพสต์เรียกได้ว่าสื่อจัดให้ค่ะขอบคุณ บี บี ซี News ได้ฟังแล้วก็ชื่นใจ มากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะพูดถึงที่เยาวราชนิดนึงนะคะ ที่เต้าลิของเราเนี่ยได้นำสาวน้อยร็อกสตาร์ไปถ่าย เอ็ม วี ที่เยาวราชใช่ไหมคะ แล้วก็พาไปสู่สายตาชาวโลก ล่าสุดค่ะป้ายนะคะ ที่อยู่หน้าร้านทองก็คือมีการขึ้นไว้ตลอด เรียกได้ว่าเลิศมาก ใครที่กำลังไปซื้อของอะไรแถวๆนั้นนะคะ พอเงยหน้าขึ้นไปก็จะเจอสาวน้อยร็อกสตาร์ในตำนานค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะว้าวว้าวได้เห็นคุณไทริสวิดเดอร์ซึ่งเป็นนักแสดงชาวอเมริกันค่ะ แล้วก็มีการปรากฏตัวในภาพยนตร์และก็ซีรีส์โทรทัศน์แบบตอนๆนะคะ เช่น Legacies หรือว่าจะเป็น Tell Me Lies หรือว่าจะเป็น The Game ทางช่อง ซี ดับเบิลยู นะคะในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็เป็นที่รู้จักในผลงานภาพยนตร์เรื่อง I Know What You Did Last Summer สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ ล่าสุดพี่เขาได้มา follow ไอ จี น้องลิซ่าค่ะทุกคน เรียกได้ว่านักแสดงคือมา follow ไอ จี เต้าลิสอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเบื้องหลังลูกสาวไปแอบรับงานอะไรเอาไว้หรือเปล่า <laughs> พวกเราก็ฉีดยากันเรื่อยๆนะคะแม่ๆชีวิตต้องเดินไปด้วยความหวังค่ะ ก็ถือได้ว่าอ่ะพี่เขามา follow ไอ จี น้องลิซ่านะคะ ช่างเป็นเรื่องราวดีๆ ต่อมาค่ะอีกหนึ่งนักแสดงนะคะ ที่ได้มา follow ไอ จี น้องลิซ่านั่นก็คือคุณเบนนี่ดราม่าพี่คนนี้ก็ได้มา follow ไอ จี น้องลิซ่าด้วยนะคะ ซึ่งพี่เขาเป็นนักแสดงตลกและก็นักแสดงชาวอเมริกันค่ะ เป็นที่รู้จักกับบทบาทออนไลน์ในชื่อเบนนี่ดราม่าแล้วก็แสดงเลียนแบบคนดัง ละครตลกตัวละครดั้งเดิมบนแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Instagram YouTube ประมาณนี้นะคะแม่ๆซึ่งเป็นที่รู้จักในผลงาน Overcompensating สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ ก็ได้มา follow ไอ จี น้องลิซ่าด้วยว้าวเพื่อนๆจะได้เห็นว่านักแสดงต่างๆมา follow น้องลิซ่าเยอะมากมายเลยนะคะเนี่ยก็รอจับตาว่าผลงานการแสดงของน้องลิซ่าจะ comeback เมื่อไหร่นะคะแม่ๆแล้วก็ล่าสุดค่ะ ได้เห็นว่าน้องเพรน้องเคนนี่น้องลิซ่านะคะ ไปอยู่ในรายการ Work Doll อันนี้ก็คือเป็นตอนของแบมแบมกับมินนี่ไปนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการรวมแก๊งแทกุกลายขึ้นหน้าปกนี้หรอ เอ็นดูความน่ารักที่เลือกมานะคะ มีการเลือกรูปภาพมาช่างน่ารักจริงๆค่ะ รวมพลคนไทยของเรา อ้าวซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับเต้าลิสกันอีกแล้วค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆนำมาฝากจ้า